ดาวศุกร์นะคะในช่วง 4 เดือนจากนี้นะคะก็จะเป็นมหาอุดนะคะโดยชาวมังกรและชาวกรกฎเขาจะไปอยู่ในภพเรือนใดส่งผลอย่างไรในช่วง 4 เดือนในเชิงโชคลาภไปอัปเดตกันได้นะคะชาวมังกรรับฟังต่อจากนี้ได้เลยส่วนชาวกรกฎรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ 6 เป็นต้นไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะดาวศุกร์จะไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะโดยค้างอยู่ในภพเรือนนี้ยาวนานกว่าปกตินะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์ก็เกิดความผันผวนขึ้นนะคะเป็นภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องนะคะดังนั้นชาวมังกรถือว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องโชคดีโชคเฮงด้วยก็จะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องงานกลุ่มงานทีมแบบยาวๆนะคะอาจหมายถึงการรับงานเชิงระยะยาวได้นะหรือในช่วง 4 เดือนจากนี้นะคะชีวิตของชาวมังกรจะต้องไปร่วมกลุ่มคณะสมาคมนะหรือเกี่ยวข้องในเชิงกลุ่มทีมกับเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ความเป็นมหาอุดนะคะก็คือกำลังทางดวงดาวนะที่บ่งบอกถึงความเยอะความมากนะคะไปอยู่ร่วมกับราหูนะคะเป็น68นะราหูของชาวมังกรก็คือเรื่องเงินนั่นเองดังนั้นช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เงินทองนะมักเกี่ยวข้องกับเรื่องการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงนะคะหาเงินได้จากเรื่องการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นนะยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงช่วงนี้ก็ถือว่า ส่งผลดีนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นความหมายเชิงโดดเด่นในเรื่องการ ประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะการเอาชนะคู่แข่งต่างๆถือว่าชาวมังกร มีแนวโน้มนะในช่วง 4 เดือนอาจจะมีโชคมีชัย ในสภาวะการแข่งขันแย่งชิงทางการงานการค้านะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะก็คือเรื่องปุตตะก็คือลูกหลานบริวารด้วยก็มีกำลังแรงเช่นเดียวกันดังนั้นในห่วงเวลาที่ ค้างอยู่ในภพเรือนนี้นะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสมาคมแวดวงเด็กๆเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับลูกหลานเยอะขึ้นนะคะงานการที่ทำก็ปะปนไปด้วยเรื่องคนต่างวัยนะคะชีวิตก่อเกิดเรื่องของความหวังช่องทางใหม่ๆนะคะหรือแม้แต่ถ้าพูดถึงในเชิงความรักความสัมพันธ์ก็เป็นได้ที่จะไปถูกชะตานะคะไปปิ๊งกับใครหรือว่ามีการคบหาดูใจกันเกิดขึ้นในช่วงระยะยาวที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะยังเป็นเรื่องงานด้วยดังนั้นในภาพกว้างนะเมื่อดาวศุกร์ไปค้างอยู่ตรงนี้นะคะงานการของชาวมังกรบางช่วงจะถือว่าเยอะนะคะเนื่องจากความขยายของมหาอุดนะก็คือความเยอะความมากนะคะเป็นคำขยายที่หมายถึงเยอะกว่าปกตินะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะก็เป็นตัวแทนเรื่องเสน่ห์นิยมด้วยนะโดยเป็น3แก่ลัคนานะคะและเป็นปฐมเกณฑ์ให้กับชาวมังกรดังนั้นในช่วง4เดือนนะคะชีวิตค่อนข้างเกาะติดอยู่กับสังคมนะคะไม่ว่าจะการเข้าร่วมกลุ่มรวมทีมนะถึงแม้จะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคะการคบหาสมาคมจะมีมากขึ้นนะคะรวมทั้งชีวิตจะสัมพันธ์กับเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูงเรื่องชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของอาหารการกินของใช้ของสวยงามด้วยนะดังนั้นในช่วง ที่ดาวศุกร์โคจรระยะยาวในภพเรือนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีนะคะกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินบ่อยหน่อยนะคะเรื่องราวทางของใช้ของสวยงามของหอมนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานอดิเรกของสะสมนะคะสิ่งที่สนใจนะบางท่านก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้ในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรค้างอยู่ตรงนี้นะคะเป็นช่วงที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนเป็นพิเศษได้นะเช่นการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะคะเก็งกำไรระยะสั้นนะหรือจะมีโชคลาภเกิดขึ้นแบบโชคดีโชคเฮง ได้อยู่ด้วยนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในภพเรือนที่ไม่เสียนะคะเป็นช่วงการติดต่อทางไกลเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ก็จะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนสุภะนะคะก็เป็นเรื่องเดินทางดังนั้น เดินทางใกล้ไกลบ่อยหน่อยนะคะบางท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะคะเรื่องของการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันพบปะเพื่อนสังคมแวดวงใหม่ๆได้นะคะรวมทั้งการเข้าสู่แวดวง connection ที่เป็นเชิงการขยับขยายธุรกิจการงานนะคะเป็นความหมายเรื่อง project idea นะคะเรื่องการก่อเกิดสิ่งใหม่ดังนั้นเป็นช่วง4เดือนที่ชาวมังกรบางท่านนะคะกำลัง มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะกับโครงการที่เพิ่งริเริ่มนะคะการลงทุนสิ่งใหม่ๆนะเป็นช่วงที่การงานประเภทไอเดียความคิดจินตนาการความสร้างสรรค์ถือว่าโดดเด่นนะในช่วงเวลาที่ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนนี้นะคะเป็นจังหวะดีๆนะคะกับการเก็บเกี่ยวผลกำไรนะคะมีโชคดีโชคเฮงเกิดขึ้นนะในช่วงระหว่าง 28 มกราคมถึง 1 มิถุนายนนะคะซึ่งหมายถึงการได้เงินก้อนก็ได้หรือว่ามีโชคดวงที่ส่งเสริมให้การหาเงินหาทองนะคะเก็บเกี่ยวสะสมนะหรือได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่คู่กับราหูนะคะสำหรับดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนนี้นะคะจะมีทั้งช่วงเดินหน้านะคะช่วงถอยหลังและช่วงวกวนนะคะนะดังนั้นถือว่าเป็นความผันผวนของดาวศุกร์ในปี 68 นี้นะคะที่นานๆก็จะผิดปกติสักครั้งหนึ่งนะคะเมื่อดวงดาวนะคะมาค้างอยู่ในสภาวะที่ยาวนานกว่าปกตินะคะในเชิงการใช้ประโยชน์นะคะก็คือการมีจังหวะสิ่งใดก็รีบหยิบฉวยคว้าไว้นะคะบางเรื่องราวมันจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นเนื่องจากปกติที่ดาวจะโคจรแค่1เดือนนะคะก็ยืดออกไปเป็น4เดือนดังนั้นหลายสิ่งนะคะก็เป็นเรื่องระยะยาวเป็นเรื่องยืดเยื้อหรือหลายอย่างนะคะเราต้องอดทนรอคอยนะเพื่อที่จะได้มาซึ่งลาภผลที่เป็นมหาอุดด้วยเช่นกันนะคะสำหรับความโดดเด่นของความเป็นปทุมเกณฑ์ของดาวศุกร์นะคะส่งผลให้ชาวมังกรก็มีเสน่ห์นิยมนะคะโดดเด่นในเชิงสังคม มีเมตตามหานิยมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมทั้งเรื่องของการได้ประโยชน์จากคนหมู่มากนะก็ขอให้ชาวมังกรได้หยิบจับรับเงินรับโชคในช่วง4เดือนนี้แบบฉ่ำๆกันทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องลาภผลนะคะจะเป็นมหาอุดค้างอยู่ในภพเรือนศุภะถึง4เดือนด้วยกันนะคะดังนั้นชาวกรกฎนะคะก็จะมีดาวลาภผลนะคะที่มีกำลังแรงกำลังสูงในช่วงนี้นะคะในภพเรือนศุภะนะคะเป็นภพเรือนเรื่องราวของความก้าวหน้านะคะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะนอกจากนี้ดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนพันธุของชาวกรกฎด้วยในช่วง4เดือนจากนี้นะคะก็เป็นเชิงความก้าวหน้าของชาวกรกฎนะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวพฤหัสนะคะซึ่งกำลังจะโคจรเดินหน้าในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์นะคะก็เป็นความโดดเด่นกับเรื่องความรู้นะคะการเรียนการศึกษาเรื่องหน่วยงานองค์กรนะหรือแม้แต่เรื่องความช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎจะมีความก้าวหน้าในเชิงครัวเรือนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินทรัพย์นะคะบ้านรถที่ดินนะคะเรื่องการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะหรือแม้แต่เรื่องของการ มีความคิดอยากได้เข้าของชิ้นใหญ่ก็สำเร็จได้ในช่วงนี้เช่นกันนะคะ อาจหมายถึงการได้ประโยชน์นะคะจากการใช้บ้านใช้รถทำมาหากินก็ได้นะหรือว่าการได้ลาภผลช่วงนี้นะคะมาจากการลงหลักปักฐานบางอย่างที่บ้านนะคะได้เข้าของอำนวยความสะดวกหรือเกิดความก้าวหน้าบางอย่างในครอบครัวนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องลาภผลด้วยดังนั้นจะเป็นช่วงที่ ไอเดียความคิดก็ค่อนข้างโดดเด่นก็คือในช่วง4เดือนนี้นะคะ การงานที่ใช้ไอเดียความคิดการออกแบบศิลปะนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงของสวยๆงามๆของหอมหรืออะไรที่เป็นเชิงฝีมือต่างๆนะค่อนข้างโดดเด่นสำหรับชาวกรกฎเพราะว่าดาวศุกร์ก็มีกำลังแรงในภพเรือนนี้นะคะ ส่งผลถึงภพเรือนตรงกันข้ามนะคะก็คือภพเรือนเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมดังนั้นจะเป็นความเปิดกว้างนะคะหรือก้าวหน้ากับเรื่องแวดวง connection นะคะบางท่านที่ทำงานเชิงออนไลน์นะคะสังคมเสมือนถือว่าจะเป็นจุดก้าวกระโดดทางผู้ติดตามก็ได้นะคะหรือว่าเข้าสู่แวดวงที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากทำงานเกี่ยวข้องกับสมาคมคนเยอะๆนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงได้ประโยชน์จากคนจำนวนเยอะนะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นความหมายเชิงเรื่องของพี่น้องด้วยนะคะช่วงนี้จะเป็นลาภผลนะจากเรื่องคนใกล้ตัวนะคะเพื่อนสนิทมิตรสหายเรื่องพี่น้องนะคะ ที่มีแนวโน้มพึ่งพาอาศัยกันได้มากขึ้นในช่วงที่ดาวศุกร์ค้างอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับดาวศุกร์ยังส่งผลกับเรื่องลาภผลในเชิงเดินทางด้วยเช่นกัน ในช่วงตั้งแต่ 28 มกราคมนะคะถึงประมาณ 1 มิถุนายนนะก็จะเป็นช่วงที่มีการเดินทางเกิดขึ้นได้บ่อยนะคะไม่ว่าจะเดินทางระยะสั้นนะคะหยิบจับทำหลายสิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะหรือบางท่านก็มีโปรแกรมในเชิงการท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศได้เช่นกัน เป็นช่วงเวลานะคะที่มีแนวโน้มหรือโอกาสในการได้ลาภจากเรื่องความฝันนะคะเรื่องไอเดียความคิดดังนั้นชาวกรกฎนะคะได้ลาภผลจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะบางทีก็เป็นเรื่องความฝันของเราเองนะคะเรื่องการออกแบบการสร้างสรรค์การใช้จินตนาการในเชิงหาเงินช่วงนี้ถือว่าจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเป็นลาภผลกับชาวกรกฎ ดาวศุกร์นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ ในภพสุภะดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหลายอย่างได้บางท่านก็เป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อเปลี่ยนการงานนะคะเปลี่ยนแวดวงนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านบางสิ่งไปนะซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งลาภผลกับชาวกรกฎนั่นเองนะเราจึงต้องปรับตัวนะคะแล้วก็ อย่าอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่ไปต่อไม่ได้นะคะหรือบางอย่างมีอันต้องจบลงอันเนื่องมาจากความเป็นมรณะนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มาเยือนนั่นเองอีกความหมายหนึ่งนะคะก็คือลาภผลมักเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะได้เช่นกันก็คือเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกนะคะเรื่องการแปรรูปแปรสภาพนะก็คือการดัดแปลงนั่นเองนะบางท่านนำองค์ความรู้เก่านะคะไปหากินในช่องทางใหม่หรือว่าเอาเรื่องใหม่ๆมาผสมผสานกับความสามารถเก่านะซึ่งก็จะส่งผลดีกับชาวกรกฎในเชิงหาเงินนั่นเองนะคะเป็นความโดดเด่นนะคะกับเรื่องราวทางเสน่ห์นิยมได้นะคะเนื่องจากดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของคนต่างวัยนะช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะถือเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะ เกี่ยวสัมพันธ์กับคนต่างวัยแล้วส่งผลดีเช่นความเกื้อหนุนเกิดความนิยมชมชอบนะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างวัยแล้วได้ประโยชน์นะหรือว่า ดวงดาวดึงดูดเสน่ห์แบบแปลกๆนะคะให้มีการคบหาเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นได้รับคำแนะนำจากผู้มีความรู้นะคะมักเกี่ยวข้องกับคนสูงวัยก็ได้ซึ่งส่งผลให้ชาวกรกฎนะคะได้ประโยชน์นะหรือว่าได้ความเกื้อหนุนมาจากกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วง4เดือนนะคะที่อาจมีความคืบหน้าก้าวหน้าบางอย่างที่ก้าวกระโดดได้นะคะเนื่องจากกำลังแรงของดาวศุกร์ก็คือมีลาภผลนั่นเองนะเช่นจังหวะฟลุกจังหวะเฮงนะคะหรือโอกาสบางอย่างมีเข้ามาแบบไม่คาดคิดสำหรับชาวกรกฎนะคะ มีโอกาสได้รับข้าวของสวยงามนะคะของมีค่านะหรือว่าเป็นช่วงที่เรื่องอาหารการกินนะคะโดดเด่นเป็นพิเศษนะไม่ว่าจะเรามักได้รับประทานอาหารถูกปากนะคะมีโอกาสได้ทำงานนะหรือค้าขายเรื่องเหล่านี้แล้วก็ส่งผลดีนะคะเรื่องราวผลิตภัณฑ์บริการประเภทของกินของใช้ของสวยงามของหอมนะซึ่งเราอาจจะ ทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็คือได้ผลดีเหมือนกันหรือเราได้ของเหล่านี้ บ่อยๆในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะก็เป็นช่วงที่เขามีความผิดปกตินะคะดังนั้นบางช่วงจะโคจรปกตินะคะบางช่วงถอยหลังนะแล้วก็บางช่วงวกวนนะคะดังนั้นมันเป็นสภาวะดวงดาวนะคะที่บ่งบอกถึงการปรับตัวนะคะบางช่วงที่ได้โชคได้ลาภมีโอกาสให้รีบขวนขวายหยิบจับคว้าไว้นะคะในขณะที่มุมของดวงดาวก็ส่งผลกับเรื่องราวบางอย่างที่ต้องยืดเยื้อรอคอยได้เช่นกันเนื่องจากปกติดาวศุกร์จะเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะคะ1เดือนต่อ1ภพเรือนนะรอบนี้ก็อยู่ถึง4เดือนดังนั้น บางอย่างเป็นเชิงความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นนะคะเงินก้อนนะหรือบางอย่างที่รอคอยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะก็ถือว่าต้องใช้ความอดทนเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ชาวกรกฎนะคะได้รับโชคลาภนะครั้งใหญ่ในรอบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเป็นเรื่องเงินทองนะหรือสิ่งที่หวังไว้นะคะ ขอให้ได้สมดังตั้งใจทุกประการทุกท่าน พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ